สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่เท่าไหร่เนาะวันที่หนึ่งนะเดี๋ยวพามาดูอะไรนะเนี่ยเนี่ยเขากำลังทำอะไรกันอยู่ อ่ะก่อนอื่นเล่าก่อน มันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่มันเป็นผ้าเหมือน โพลีเอสเตอร์สักอย่างหนึ่งนะ เนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับเอ๊ะแล้วเอามาทำอะไรอ่ะ อืมนี่นะครับประมาณนี้ครับ มาทำอะไรนะ นี่ครับ ก็คืออันนี้เป็นห้องน้ำห้องน้ำนะ ก็คือจริงๆก็ทาซีเมนต์กันซึมไปรอบนึงละ ซีเมนต์กันซึมนะสอง สองครั้ง นะครับ แต่อันนี้เป็นอะไรเนาะ นี่เป็นอะไรวะ อ่ะติดไปแล้วเป็นอย่างนี้นะนี่นี่เดี๋ยวว่าถามก่อนว่าเป็นอะไร อันนี้เจ้าของบ้านเนี่ยเขาติดเองเลยนะครับเพื่อความเนียบ อ่ะ ถามมาได้ไหมครับ อันนี้มันเป็นอะไรครับช่วยเล่าหน่อยครับ
เป็นแผ่นโพลีแทนเมมเบรนครับ
อะไรนะครับ
โพลีแทนเมมเบรน
อ่ามันชื่อ Polytan Membrane เนี่ยเห็นไหมฝั่งนี้มันเป็นอย่างนี้นะอ่าแล้วทำอะไรเอามาทำอะไรครับ
ก็เหมือนเหมือนเหมือนเป็นฟิล์มกันน้ำ
เป็นฟิล์มหรือเป็น เป็นผ้าเป็นฟิล์มเป็นอะไรชนิดหนึ่งนะมันก็หนาเหมือนกันผมดูประมาณสักประมาณอาจจะถึง ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ มิลนะมั้งเนาะใช่ไหมครับอ่ะทีนี้ใช้ยังไงครับ
ก็ใช้ปูนกาวแล้วก็แปะไปบนฝาผนังได้เลยครับ
อ่าปูนกาวนะอันนี้อันนี้ปูนกาวเขาต้องแปะสองด้านใช่ไหมครับ อ่า
ก็ใช่ครับก็เลยแบบอยากให้มันอยู่ดีความจริงทาถ้าถ้าพื้นผนังเรียบก็ทารอบที่ผนังอย่างเดียว
อ่าแต่ว่าอันนี้เขาเพื่อให้มันอยู่ดีอ่าก็เป็นอย่างนี้นะ อ่าเดี๋ยวดูนะครับ อ่านี่ก็คืออันนี้เขาทาทำมาระยะหนึ่งแล้ว
ลงไปข้างล่าง
นี่
กันก็
นี่นะอันนี้ก็คือจริงๆเขากันชื้นกันซึม กันทุกอย่างเลยนะอ่าดูนะครับ
ขยับไปทางใต้
มันจะเป็นแผ่นฟิล์ม มันไม่ใช่ฟิล์มหรอกมันหนาเหมือนเหมือนผ้าเลยนะผ้าที่ทอมา แนวว่าโพลีเอสเตอร์อะไรประมาณนั้นเลยนะครับแต่มันก็มีความสากอยู่นะ มีความสากอยู่อ่ะ
ลงไปอีกเพราะว่าเราทามาไม่ถึง
ดูนะเขาก็ต้อง ตรงนี้เป็นซีเมนต์กันซึมไปรอบหนึ่งแล้วนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย กันซึมห้องน้ำเนี่ยเขาทาซีเมนต์กันซึมไปรอบแล้วอ่าแล้วทำไมต้องทำอันนี้อีก เอ่อ polytan membrane นะครับอ่าที่พื้นก็ทำนะก็เพื่อความแน่นอนในการซึมนะครับอ่าจะมีรีดอย่างนี้เนาะ เอ่อแพงไหม ถามเนาะอ่าก็เท่าที่เท่าที่ทราบนะ ม้วนหนึ่งมันมียี่สิบเมตรนะเอาแบบคร่าวๆนะเอาเฉพาะของ ผมตีให้ประมาณเมตรละ หนึ่งร้อยห้าสิบก็แล้วกัน ไม่บอกตัวเลขที่แท้จริงนะเอาประมาณว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับอ่ะเขาจะรีดแบบนี้รีดมันก็จะอยู่แบบนี้นะนี่ พออยู่แบบนี้ปุ๊บทำไงต่อ ก็แปลว่าที่เนี่ยห้องเนี้ย ก็จะมีสองชั้นนะครับชั้นแรกก็คือที่เป็นซีเมนต์กันซึม ซีเมนต์กันซึมเนี่ยเห็นไหมครับซีเมนต์กันซึม อันนี้ใช้เป็นแบบว่าผสมนะ part A กับ part B น่าจะเป็นตัวเนื้อซีเมนต์กับตัว hardener ผสมกันใช่ไหม ชั้นที่สองคือนี่เป็น polyurethane membrane นะเนี่ย polyurethane membrane ก็คือว่า แปะอันนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะปูกระเบื้อง บนนี้อีกทีหนึ่งงั้นถ้าเกิดมีน้ำรั่วซึมเลยนะครับโอ้โห การป้องกันมันก็จะสูงกว่าเลยนะครับเพราะว่าไอซีเมนต์กันซึมยังไปรอบเหมือนกันนะครับชั้นหนึ่งแล้ว แล้วอันนี้ชั้นที่สองก็คือว่าเป็น polyurethane membrane นะก็เหมือนเป็นเดี๋ยวผมพาไปดูข้างนอกนะ มันเป็นผ้า ผมว่ามันเป็นผ้าถักทอขึ้นมานะ อ่าเดี๋ยวจะพาดู เนี่ยมันมีความหนานะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับหนาผมว่ามันเหมือนผ้าชนิดหนึ่งแหละแล้วก็ตรงนี้มันจะมีความลื่นๆหมายความว่าลื่นคือแบบว่าเอาน้ำเนี่ยราดเทบนเนี้ยมันจะกลิ้งๆเหมือนกลิ้งบนใบบัวน่าจะมีสารแบบหล่อลื่นเนาะแล้วก็เป็นเป็นไฟเบอร์นะแล้วก็เป็นเหมือนการถักทอมานะเนี่ยม้วนมันก็ประมาณเนี้ยนะครับ เนี่ยเนี่ยหน้ากว้างประมาณเมตรหนึ่งครับทีนี้ก็เอามาติดที่นี่ นี่เลยก็จะรีดให้มันติดกับผนัง อ่ารวมถึงพื้นด้วยนะแต่ตรงนี้ยังไม่ได้ติดติดแล้วตรงนู้นติดแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยก็มีชั้นที่สามนะเมื่อกี้พูดถึงชั้นที่หนึ่งก็คือว่าเป็นเป็นอะไรเนาะเป็นซีเมนต์กันซึม ชั้นที่สองมันก็จะเป็น ตัวนี้ polyurethane membrane นะผม ผมเรียกมันว่าเหมือนโพลีเอสเตอร์แล้วกันนะครับมันเป็นผ้าชนิดหนึ่ง เสร็จแล้วตรงนี้ก็ เป็นชั้นที่สามอีกก็คือกระเบื้อง อ่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาดูนะตรงนี้มันก็ มีคุณสมบัติกันซึมใช่ไหมแล้วกันชื้นด้วยเขาว่างั้นนะเนี่ยมันก็ติดเงี้ย เห็นไหมครับ ถามว่าเอาผ้ายางอย่างอื่นได้ไหม เออมันก็อาจจะได้แต่ว่าเรื่องของความ ผุกร่อนเนาะผมว่ามันน่าจะไม่ดีแต่อันนี้มันเหมือนเป็น นั่นแหละเป็นการถักทอขึ้นมา ผมเคยเห็น อ่าลองดูตรงนี้นะนี่นะครับมันก็จะแบบว่า เป็นอย่างนี้เลย เนี่ยนะครับรีดออกมาปุ๊บเป็นอย่างนี้เลย อันนี้มันก็มืดๆนิดนึงนะครับมันไม่มีไฟ เดี๋ยวนี้ก็จะทาเขาให้มันเหลื่อมกันประมาณสิบเซนเนาะ อ่า ทีนี้ตรงนี้ใช้เงินเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ไอ้ตัวเนี้ยก็นับเป็นตารางเมตรได้เลยนะเช่นเช่นนะครับ เอ่อตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้มันสองเมตรสองคูณสองเนี่ยก็เป็นสี่ สี่ สี่ สี่นะครับสี่ สี่ สิบหกอ่าตีว่าสิบหกตารางเมตรก็คูณเข้าไปเฉพาะของนะข้างล่างนี้ก็สี่นะ อืม สิบหกบวกสี่ก็ยี่สิบตารางเมตร ตารางเมตรละร้อยห้าสิบบาทก็แล้วกัน แต่ว่ามันต้องมีค่าทำนะ ค่าปูน ค่าคนทำแบบนี้ นี่นะครับ อย่างนี้ต้องเป็นคนละเอียดพอสมควรเลยนะที่จะทำได้นะครับ ไม่งั้นออกมาไม่สวยไม่ดี อ่ะก็นั่นแหละ ก็เป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมา ประมาณนี้ อ่าถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะพามาดู